إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد โอ้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับผู้ที่ร่วมละหมาดยุมอัตในวันนี้ ข้าพเจ้าขอตักเตือนตัวของข้าพเจ้าเองและก็พี่น้องผู้ร่วมละหมาดทุกท่าน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งใช้ให้เรานั้นมีอัตตักวาหรือมีความยำเกรงต่อพระองค์เพราะการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นหากทุกคนมีไว้อยู่ในหัวใจของเราแล้วนั้น มันจะเป็นเสมือนกำแพงที่ขวางกั้นเราไม่ให้ทำในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และมันก็จะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราสามารถปฏิบัติสิ่งที่เป็นอามัลซอเลห์ ซึ่งผลสุดท้ายของการที่เรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นั้น ก็คือการที่เราได้ปกป้องตัวของเราให้รอดพ้นจากการถูกลงโทษในไฟนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ และเรายังได้พบชีวิตที่ดีงามทั้งในดุนยานี้ และในโลกอาคิเราะห์เราก็จะรับรางวัลตอบแทนด้วยกับสวงสวรรค์ของพระองค์ และสิ่งพิเศษมากมายที่อยู่ภายในสวนสวรรค์นั้นอย่างตลอดกาล สถาพร ไม่มีวันจบสิ้น โอ้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ หากเราพิจารณาว่า อวัยวะ ของร่างกายใดเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดเชื่อว่าพี่น้องทั้งหลายก็คงมีคำตอบที่ไม่แตกต่างกันนั่นก็คือหัวใจ เพราะหัวใจเป็นอวัยวะที่สำคัญ ที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าความเป็นความตาย ด้วยการที่เราตรวจชีพจรเราเคยมาตรวจที่โรงพยาบาลหมอก็จะตรวจชีพจรว่าเรามีชีวิตหรือไม่มีชีวิตนะครับซึ่ง นั่นคือ ความตายที่ต้องจากโลกนี้ไปแต่นั่นขนาดแค่เป็นความสำคัญทางกายภาพเท่านั้นก็ยังมีความสำคัญเป็นอย่างมาก แต่หัวใจนั้นยังคงมีความสำคัญอย่างมากในเชิงของจิตวิญญาณ ที่จะมีผลต่อเราทั้งในโลกนี้และโลกหน้าหรือโลกแห่งความตายที่จะนำพาเราไปสู่ทางแยกที่สำคัญก็คือสวรรค์หรือนรก ดังนั้นคำพูดที่ว่าหัวใจคือเจ้านายของอวัยวะต่างๆของร่างกายหัวใจคืออวัยวะที่ประเสริฐที่สุดที่ทำให้ร่างกายมีชีวิตควบคุมจิตวิญญาณ หัวใจคือแหล่งรวบรวมความรู้สติปัญญาความสุขุมความกล้าหาญ ความอดทนความเมตตา ความรักและความพอใจความโกรธและอารมณ์ต่างๆทั้งภายในและภายนอกของร่างกายจึงไม่เป็นการเกินเลยแม้แต่น้อย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มีรายงานได้กล่าวไว้ว่า พึงทราบไว้เถิดในร่างกายนั้นมีก้อนเนื้ออยู่ก้อนหนึ่งหากก้อนเนื้อนั้นดีร่างกายทั้งหมดก็จะดีไปด้วยแต่หากก้อนเนื้อนั้นเสียทุกส่วนของร่างกายก็จะเสียไปด้วย ก้อนเนื้อนั้นก็คือหัวใจนั่นเองบันทึกโดยบุคอรีและมุสลิม ดังนั้นครับ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย จึงต้องหมั่นตรวจสอบหัวใจของเรา ว่าให้หัวใจของเรานั้นมีความแข็งแรงอยู่เสมอในเชิงของจิตวิญญาณเพราะหัวใจในเชิงจิตวิญญาณที่แข็งแรงนั้น ก็คือหัวใจที่มีความบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความมั่นคงมีความสงบนิ่ง และเป็นหัวใจที่มีความสุขที่สุด แม้ว่าคนคนหนึ่งจะถูกทดสอบด้วยบาลาอันหนักหน่วงเพียงใด เนื่องจากเรามีความมั่นใจแล้วว่าการทดสอบ ที่เราได้ประสบพบเจอนั้น มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ย่อมมีรางวัลตอบแทนแก่บ่าวผู้อดทนอย่างแน่นอน ซึ่งต่างจากหัวใจที่อ่อนแอ ที่จะมีความโศกเศร้า ความสิ้นหวัง ความท้อแท้หมดแรงในการกระทำความดีต่างๆซึ่งเป็นสิ่งที่ชัยฏอน อิบลิสศัตรูตัวอันตรายชอบและปรารถนาที่จะให้มนุษย์เป็นเช่นนี้มากที่สุด ผู้ศรัทธาจึงต้องหมั่นดูแลหัวใจให้มีความบริสุทธิ์สะอาด ปราศจากความชั่วร้ายต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงห้าม เช่นการตั้งภาคีต่อพระองค์ หรือแม้กระทั่งความอิจฉาริษยาที่ทำลายล้าง ความเกลียดชังความหยิ่งยโสโอหัง การโอ้อวด หรือการคิดว่าการกระทำของตนเองนั้นดีเลิศประเสริฐ การมีหัวใจที่แข็งกระด้าง การรักต่อความชั่วร้าย หรือการเกลียดต่อสัจธรรม การกลัวต่อสิ่งอื่นมากกว่ากลัวอัลลอฮ์ และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งจะเป็นความชั่วร้ายที่อยู่ในหัวใจล้วนจะถูกสอบสวนและมีน้ำหนักบนตาชั่งความดีความชั่วอัลมีซานในวันกิยามะห์ทั้งสิ้น ได้มีรายงานจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงความประเสริฐของผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์ผู้หนึ่ง ซึ่งความประเสริฐนี้ถึงขนาดเขาคนนั้นได้รับข่าวดีว่าจะเป็นชาวสวรรค์ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตด้วยซ้ำ โดยมีรายงานจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่า เราได้นั่งร่วมกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท่านก็กล่าวว่า <coughs> ชายชาวสวรรค์กำลังจะมาหาพวกท่านตอนนี้ แล้วชายคนหนึ่งจากชาวอันซอรก็ปรากฏขึ้นเคราของเขาเปียกจากการอาบน้ำละหมาด เขาถือรองเท้าทั้งสองเขาด้วยมือซ้าย ต่อมาวันถัดไปท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวเช่นเดิมแล้วชายคนดังกล่าวนั้นก็ปรากฏขึ้นเหมือนกับครั้งแรก ต่อมาวันที่3ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวเช่นเดิม เช่นเดียวกันและชายคนดังกล่าวก็ปรากฏขึ้นเหมือนเดิมในสภาพเหมือนกับครั้งแรกครั้นเมื่อท่านนบีลุกจากไปท่านอับดุลลอฮ์บินอัมบินอาสก็ได้ตามชายคนนั้นไปและกล่าวแก่เขาว่าแท้จริง ฉันทะเลาะกับพ่อของฉัน และฉันก็สาบานว่าจะ ไม่เข้าไปหาท่านเป็นระยะเวลา3วัน ท่านอนุญาตหรือไม่ที่ฉันจะไปอาศัยร่วมอยู่กับท่านในระยะเวลา3วันนี้จนกว่า3วันนี้จะผ่านพ้นไปแล้วเขาคนนั้นชายผู้นั้นก็ได้กล่าวว่าได้สิ ท่านอานัสได้เล่าว่าท่านอับดุลลอฮ์ก็เล่าว่าท่านได้ค้างคืนอยู่กับชายคนนั้นในระยะเวลา3คืนดังกล่าว แต่ท่าน ไม่เห็นชายคนนั้นลุกขึ้นละหมาดกิยามุลัยอะไรเลยนอกจากเมื่อเขาตื่นนอนและพลิกตัวบนเตียงนอนของเขาเขาก็ซิกรุลลอฮ์กล่าวอัลลอฮุอักบัรจนกระทั่งเขาลุกไปละหมาดซุบฮี ท่านอับดุลลอฮ์เล่าต่อว่าฉันไม่ได้ยินเขากล่าวสิ่งใดเลยนอกจากสิ่งที่ดี ครั้นเมื่อ3คืนได้ผ่านพ้นไป ฉันเกือบที่จะดูแคลนการงานของเขาแล้วเพราะเขาไม่ได้ทำการงานอะไรที่เป็นพิเศษเลยท่านอับดุลลอฮ์ได้กล่าวแก่ชายคนนั้นว่าโอ้บ่าวของอัลลอฮ์เอ๋ยอันที่จริงระหว่างฉันกับพ่อของฉันไม่ได้มีความโกรธเคืองและแยกจากกันใดๆเพียงแต่ฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวถึงท่าน3ครั้งว่าชายชาวสวรรค์กำลังจะมาและจะมาหาพวกท่านตอนนี้แล้วปรากฏว่าเป็นท่านถึง3ครั้ง ฉันจึงต้องการที่จะค้างคืนกับท่านเพื่อดูว่าอะไรคือการงานที่ท่านทำ ฉันจะได้ทำตามแต่ฉันก็ไม่เห็นว่าท่านได้ทำการงานอะไรมากมายแล้วการงานอะไรกันที่ทำให้บรรลุถึงขั้นที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ว่าชายคนนั้นกล่าวว่า ไม่มีอะไรเลยนอกจากสิ่งที่ท่านได้เห็น เว้นแต่ว่าฉันจะไม่พบว่าตัวฉันมีความแค้นเคืองใดๆต่อคนคนหนึ่งจากบรรดามุสลิมและไม่อิจฉาริษยาต่อคนใดบนความดีงามที่อัลลอฮ์ทรงมอบให้แก่เขาโดยเฉพาะ ท่านอับดุลลอฮ์จึงกล่าวว่านี่แหละคือสิ่งที่ท่านบรรลุถึงขั้นนั้น เราไม่สามารถทำได้ก็คือท่านอับดุลลอฮ์ไม่สามารถทำได้ที่จะทิ้งความโกรธแค้นหรืออิจฉาที่มีต่อผู้อื่นเหมือนกับที่ชายคนนี้ได้ทำ บันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดสถานะ หะดีษซอฮีฮ์ตามอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม ซึ่งสาระสำคัญจากหะดีษที่ได้เล่ามาเมื่อกี้ก็คือลักษณะของชาวสวรรค์คือการที่ซิกรุลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา การไม่พูดสิ่งใดนอกจากสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์เท่านั้น และหัวใจสำคัญคือ ไม่คิดร้ายอาฆาตหรืออิจฉาผู้ใดรวมถึงการให้อภัยแก่ผู้คน โดยไม่มีการติดค้างใดๆหัวใจที่คิดร้าย ตรงกันข้ามนะครับหัวใจที่คิดร้ายโกรธแค้นหรืออิจฉาริษยา และในสิ่งที่ต้องห้ามด้วยหลักการอิสลามคือหัวใจที่แบกความทุกข์เอาไว้ ดังนั้นผู้ใดที่แบกมันเอาไว้เขาก็จะไม่เจอกับความสุขใดๆทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ที่สร้างหัวใจและเป็นเจ้าของหัวใจทุกดวงที่พระองค์ทรงมอบให้กับบ่าว พระองค์ทรงสอนให้บ่าวนั้นหมั่นขอดุอาต่อพระองค์ให้มากๆก็คือดุอาที่ว่ายามุกอลลิบัลกุลูบ ซับบิดกอลบีอะลาดีนิก โอ้ผู้ทรงพลิกผันหัวใจ โปรดพลิกผันหัวใจของฉันให้มั่นคงในศาสนาของพระองค์ด้วยเถิดหรือในหนทางของพระองค์ด้วยเถิด ซึ่งมีหะดีษได้รายงานว่าท่านหญิงอุมมุสลามะห์ซึ่งเป็นภรรยาคนหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถามท่านนบีว่าฉันไม่เคย ได้ยินท่านขอดุอาใดมากเท่าดุอาบทนี้ ท่านนบีจึงตอบไปว่าไม่มีหัวใจดวงใดของลูกหลานอาดัมนอกเสียจากว่าจะอยู่ระหว่างสองนิ้วของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีวะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. โอ้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ คำว่าอีมาน เมื่อถูกใช้ทับศัพท์หรือแปลเป็นภาษาไทยเรามักจะใช้คำว่าศรัทธา พี่น้องจงพึงระวังการใช้คำคำนี้โดยความเข้าใจผิดเพราะในสังคมหรือวัฒนธรรมไทย เราจะมักได้ยินคำพูดที่มีความแพร่หลายว่าศรัทธาอยู่ที่หัวใจ ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ขัดต่ออะกีดะห์อิสลามที่ถูกต้องเป็นอย่างมาก แม้ว่าการงานหัวใจ ของหัวใจในอิสลามนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญแต่คำว่าอีมานในอิสลามนั้นไม่ได้ผูกติดอยู่กับการงานของหัวใจเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่อีมานนั้น ถูกในนิยามของอิสลามนั้นจะอยู่ใน3ประการคือการกระทำด้วยหัวใจ ลิ้นและร่างกาย และอีมานนั้นจะเพิ่มขึ้นด้วยการเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์และอีมานจะลดลงด้วยกับการฝ่าฝืนพระองค์ ดังหลักฐานจากหะดีษที่อบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ศรัทธานั้นมีมากกว่า70แขนงหรือมากกว่า60แขนง ระดับที่ประเสริฐที่สุดก็คือการกล่าว ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ และระดับต่ำที่สุดคือการขจัดสิ่งอันตรายออกจากสิ่งกีดขวางที่สัญจร และความละอายนั้นเป็นประเภทหนึ่งของความศรัทธา ดังนั้นหากเราเข้าใจว่าอีหม่านอยู่ที่หัวใจเท่านั้น เราอาจจะทำให้เกิดความหลงผิดและเข้าใจผิดไปว่าการกระทำผิดโดยไม่ได้มีหัวใจร่วมความผิดไปด้วยนะ ย่อมไม่ใช่ความผิด ซึ่งจะไปตรงกับแนวทางหลงผิดที่ชื่อว่ามุรญิอะห์ ซึ่งมีความเชื่อที่ว่าอีหม่านและอามัลเป็นคนละส่วนกัน การกระทำความดีหรือความชั่วไม่มีผลต่ออีหม่านหากเรายังเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าอยู่อีหม่านนั้นยังสมบูรณ์ซึ่งเป็นความเชื่อที่คลาดเคลื่อนไปจากอัลอิสลามอันบริสุทธิ์ตามแนวทางอะห์ลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ดังนั้น พี่น้องจงระมัดระวังนะครับความเชื่อเหล่านี้ โดยพี่น้องผู้ศรัทธาจะต้องหมั่นตรวจสอบความเชื่อและการปฏิบัติของเราอย่าได้ให้หันเหหลุดออกไปจากความเข้าใจตามแนวทางสลัฟหรือแนวทางที่ซอฮาบะห์ตาบีอีนตาบีตาบีอีนเข้าใจหรือที่เรียกว่าสลัฟุสซอและห์ได้รับรองไว้ มีคำถามพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับมีคำถามหนึ่งที่ได้ถาม ว่า สิ่งใดสำคัญกว่ากันระหว่างการขจัดความรู้สึกหรือความคิดที่อัลลอฮ์ไม่พอใจเช่นความอิจฉาความเกลียดชังความหยิ่งยโสการโอ้อวดการคิดว่าตัวเองนั้นเป็นเลิศ หรือการมีหัวใจที่แข็งกระด้างซึ่งเป็นความชั่วร้ายกับการมุ่งเน้นไปยังการทำอามัลอิบาดะห์ซุนนะห์ที่ทำด้วยร่างกายเช่นการละหมาดการถือศีลอดการกระทำอื่นๆในการเคารพภักดี แม้ว่าจะมีสิ่งไม่ดีอยู่ในหัวใจเราควรจะให้ความสำคัญสิ่งใดมากกว่าเชคอัลมุนัจญิดได้ตอบคำถามดังกล่าวไว้ว่าการกระทำทั้งในภายในและภายนอกนั้นสนับสนุนซึ่งกันและกัน การละหมาดนั้นจะช่วยให้เราห่างไกลจากการกระทำความชั่วและสร้างความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ และมีผลดีอื่นๆอีกมากมายที่การละหมาดจะเป็นการกระทำที่ดีที่สุดในบรรดาการกระทำที่ดีและการบริจาคก็เป็นการกระทำที่ดีโดยท่านเชคยังได้กล่าวอ้างจากช่างเชคคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ได้กล่าวไว้ว่าไม่มีการแยกกันระหว่าง การแก้ไขสิ่งที่อยู่ภายในกับการแก้ไขสิ่งที่อยู่ภายนอกหรือทางกายภาพ ดังนั้นน่ะการกระทำภายนอกหรืออิบาดะห์ที่ทุกคนควรกระทำด้วยกับอวัยวะของเขานั้น หากเขาทำเพื่ออัลลอฮ์มันก็จะส่งผลดีต่อภายในของเขาเช่นกันดังเช่นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ฉันจะไม่บอกถึงท่านบางสิ่งที่สามารถลบล้างความชั่วร้ายในหัวใจได้กันนั้นหรือนั่นคือการถือศีลอด3วันในแต่ละเดือน รายงานโดยอันนะซาอี ความชั่วร้ายของหัวใจหมายถึงความคับแค้นความเกลียดชังหรือความอิจฉาที่ทำลายล้าง ดังนั้นการรักษาโรคของหัวใจที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งคือการศึกษา พิจารณาโองการอัลกุรอานหรืออัลหะดีษที่มีคำเตือนต่อผู้ที่ปล่อยให้โรคเหล่านี้ฝังอยู่ในหัวใจ ดังเช่นที่หะดีษท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าไม่มีใครจะได้เข้าสวรรค์นอกจากหัวใจของเขาจะมีน้ำหนักของความหยิ่งยโสเท่ากับผงธุลี นะครับ รายงานโดยมุสลิม และก็ยังมีหะดีษอีกที่รายงานว่า นรกจะกล่าวว่าส่วนหนึ่งของข้าคือผู้หยิ่งยโส รายงานโดยบุคอรีและมุสลิม อีกทั้งยังมีหะดีษอีกที่กล่าวไว้ว่าในวันกิยามะห์ผู้หยิ่งยโสจะถูกรวบรวมให้มีขนาดเท่ากับมดในรูปมนุษย์รายงานโดยอัลติรมิซี โดยท่านนบียังได้กล่าวไว้อีกหะดีษหนึ่งที่ว่าโรคของประชาชาติก่อนหน้าได้เริ่มแพร่กระจายสู่หมู่พวกท่านแล้วความอิจฉาที่ทำลายล้างการเกลียดชังสิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนมีดโกนฉันไม่ได้หมายถึงว่ามันโกนผมแต่มันโกนศรัทธาออกไปขอสาบานต่อผู้ที่ถือจิตวิญญาณของฉันไว้ในพระหัตถ์ ของพระองค์ ท่านจะไม่ได้เข้าสวรรค์จนกว่าท่านจะศรัทธาและท่านจะไม่ศรัทธาจนกว่าจะรักกัน ฉันจะไม่บอกท่านถึงสิ่งที่ทำให้ท่านรักกันกันนั้นหรือจงแพร่กระจายสลามในหมู่พวกท่าน รายงานโดยติรมิซี ดังนั้นน่ะผู้ที่พิจารณาคำเตือนเหล่านี้ อย่างจริงจังเกี่ยวกับโรคของหัวใจย่อม พยายามอย่างแน่นอนที่จะชำระล้างหัวใจออกจากสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้น ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ให้เราด้วยในการทำอามานภายนอกด้วยด้วยการละหมาดการขอดุอาการขออัลลอฮ์ชำระล้างหัวใจ ให้เขาปลอดภัยจากความเกลียดชังความอิจฉา และความคับแค้นใจนั้นดังที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อัลฮัจญ์ไว้ว่า วัลลซีนจาอูมินบะดิฮิมยะกูลูร็อบบะนาฆฟิรลานา วะลิอิควานินัลลซีนซะบะกูนะบิลอีมานวะลาตัจอัลฟีกุลูบินากิลลัลลิลลซีนอามานูร็อบบะนาอินนะกะรออูฟุรเราะฮีม และบรรดาผู้ที่มาหลังจากพวกเขาโดยพวกเขากล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าของเราโปรดอภัยให้แก่เราและพี่น้องของเราผู้ซึ่งได้ศรัทธาก่อนหน้าเราและขอพระองค์อย่าได้ให้มีการเคียดแค้นเกิดขึ้นในบรรดาหัวใจของเราต่อบรรดาผู้ศรัทธา แต่ข้า แต่พระเจ้าของเราแท้จริงพระองค์คือผู้ทรงเอ็นดูผู้ทรงเมตตาเสมอ นะครับ อินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานู ศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา อัลลอฮุมมัฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยามินฮุมวัลอัมวาตอัลลอฮุมมะอาฟีนามินกุลลิบะลาอิดดุนยาวะอะซาบิลอาคิเราะห์ยาอัรฮัมัรรอฮิมีน ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. حكيم الصلاة.
الله أكبر. الله.